มันตัวเดียวฮาโลวีนฮาโลวีนเร็ว
เท่าไรเท่าไร
พันมันแตกพันไม่แตก
เท่าไร
พันข้างเลสพันหน้ากู
แคนนอนเท่าไรแคนนอน
ล็อกลูก นอนเห็นไหมมันเล็งพี่อยู่
เห็นมองไม่เห็น
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเบิ้ลดิมิเตอร์คนละเม็ดดีกว่า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มาเย็นกูจะมาเล่นฟาร์มเจอมา
เอเพแตก
โอ้ย
พันอยู่ไหนพันอยู่ไหน อยู่ไหนโน้นพันอยู่ไหน
พาอยู่นะพาอยู่แล้วตะลอง
ลงมา
โอ้ยดันกูเร็ว
พันไปไหนพันไปไหน
พันไม่ได้ดันอยู่ใน
เฮ้ยอยู่หน้ากู
ได้เอเพใครเก็บเอเพไป
อยู่กับกู ตายตายเออ
พันไปไหนหรอ
ไอ้นนท์เนี่ยแอปอยู่กูแตกเห็นป่ะ เนี่ยพี่
พี่โอ๊ตได้พันเหรอพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตขอเป็นม่วง
พี่โอ๊ตพี่บอส
ดับไปแล้วขอเป็นม่วงหน่อย
ขอเป็นม่วง เอเพผมนี่แหละ
แอปเอนนท์ผมเอาดิ
พี่โอ๊ตอะไรยิงตายอ่ะ
พี่โอ๊ตขอเป็นม่วง ได้เวลาพี่โอ๊ต
ว่าลงต่อบ
าสอยู่ปะวะ
โอ้ยเอ้ยกูจะเล่นฟาร์มเนี่ยเห็นแล้วพอกูจะเล่นฟาร์มสึกเจอพันเลยนะกูบอกแล้วให้เล่นฟาร์ม